นะครับเดี๋ยว นะฮะตอนนี้ก็เป็นการทดสอบครับเราทดสอบกันเฉยๆนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันท่ามกลางนะฮะ สภาวะแวดล้อมที่เรียกได้ว่านะฮะโอ้แบบ สิ่งแวดล้อมตรงนี้นะฮะต้องเรียกได้ว่ามลภาวะทางเสียงเยอะมากครับข้างบ้านตีไก่นะฮะหลังบ้านนะฮะออกเหล็กนะฮะหน้าบ้านกำลังซ่อมมอไซค์ก็เลยพยายามที่จะมาแนะนำพอดีเลยครับเราจะมาสาธิตวิธีการนะฮะ ตรวจเช็คประสิทธิภาพของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับแค่ไงเดี๋ยวผมขอ ลองเช็ครายละเอียดของ network ตรงนี้นิดนึงก่อนปกติแล้วเวลาที่เราจะทำการไลฟ์หรือทำการ stream ไปสู่นะครับ social network หรือว่าตัวนะฮะ นะครับที่ใช้ในการ present หรือสถานีต่างๆนะครับเดี๋ยวยังไงนะฮะเดี๋ยวรบกวนนะครับ ลองกดเข้าไปที่ไลฟ์ดูซิว่านะฮะเป็นยังไงกันบ้างนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอเน็กหน่อยนะครับ นะครับเน็กไม่ไปครับนะฮะ นะครับลองดูซิว่ามีไลฟ์ขึ้นไหมนะฮะ นะครับ ตอนนี้กำลังเลื่อนหาครับมีไลฟ์ไหมนะครับ นะฮะ แล้วเข้าไปในช่องไงครับเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวรบกวนสมาชิกนะฮะรบกวนสมาชิกช่วยเปิดช่องให้หน่อยนะครับ นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวลองดูกันว่านะครับที่ไลฟ์เราเป็นยังไงกันบ้างนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตมาแนะนำนะฮะส่วนที่จะเรียกได้ว่าเอาไว้ปรับ นะฮะเพื่อทำการตั้งค่าไม่ว่าจะเป็นการดูนะฮะ status นะฮะของ CPU นะครับแล้วก็สเปคของฮาร์ดดิสก์นะฮะว่ายังเหลือเพียงพอในการที่เราจะไลฟ์ไปด้วยนะฮะ stream ไปด้วยแล้วก็ record ไปด้วยนะฮะ ในที่นี้นะครับผมก็จะแนะนำจุดเริ่มต้นก่อนเลยเวลาที่คนเรานั้นจะเริ่มไลฟ์นะฮะตอนนี้ผมขออนุญาตเช็คเสียงก่อนนะฮะเพราะว่าไมโครโฟนที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะฮะถือได้ว่านะฮะลำบากจริงๆนะฮะลอง test ทดสอบกันดูนะครับสักครู่นะครับเราจะไหลกันไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับคนที่กำลังรับชมอยู่นะไงก็นะครับฝากคอมเมนต์ฝากอะไรหน่อยนะครับเพราะวันนี้ผมจะแนะนำวิธีการเริ่มต้นนะครับสำหรับการ stream ตรวจเช็คประสิทธิภาพเครื่องนะฮะจุดไหนบ้างนะฮะพอดีวันนี้ไปเจอนะฮะหน้าจอทีวีแล้วปรากฏว่าภาพเวลาที่ผม stream ขึ้นไปนี่ตัวหนังสือชัดมากนะตัวหนังสือชัดมากๆเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะฮะหน้าไม่ชัดนะฮะหน้าไม่ชัดแล้วก็กล้องเนี่ยนะฮะพอดีไปสอบถามที่ shop มานะ shop ของ Sony ปรากฏว่าเขาบอกว่ามันเป็นข้อเสียของ Sony นะฮะที่ทำให้เวลาเรา green screen หรือว่าเราทำ chroma key นี่มันจะเกิดความเป็นระยิบระยับไม่เนียนนั่นเองนะฮะ ก็เลยพยายามที่จะหานะฮะวิธีแก้นะครับจุดที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้ก็คืออยากให้ คนเนี่ยฮะหรือพิธีกรเนี่ยดูดีที่สุดนะครับอะไรประมาณนั้น หน้าไม่ชัด โอเคนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึง
ของโซนี่ปรากฏว่าเขาบอกว่ามันเป็น
นะฮะโอเคครับ
โซนี่นะฮะที่ทำ
ทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาเริ่มต้นนะฮะเวลาที่เราต้องการจะทำการตรวจเช็ค นะฮะประสิทธิภาพก่อนที่ทำการไลฟ์และทำการ stream อันดับแรกครับโดยส่วนใหญ่แล้วผมจะแนะนำไปที่การนะฮะทดสอบก่อนเลยครับ speed test นะปกตินี่ผมจะไม่ test ตอนที่ stream แล้วนะฮะผมจะ test ก่อนนะเพราะว่าเวลาที่เรากด test stream ตอนนี้นะฮะมันจะกระชากครับมันจะกระชาก network ไปฮะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูครับอย่างเช่นตอนนี้ครับ ผมนะครับปรับเปลี่ยน Studio Mode นะฮะแล้วก็จะเช็คที่ Status นะฮะแล้วก็จะไปเปิดดูในส่วนของ นี่เลยนะฮะ speedtest.net นะฮะเป็นของไทยนั่นเองเพื่อจะดูก่อนว่าประสิทธิภาพของ network นั้นเราพอที่จะ stream ขึ้นไปแบบ bitrate สูงๆเลยนะฮะผมอยากจะอัดขึ้นไปสูงๆเลยเพราะว่านะตัวหนังสือถึงแม้ว่านะฮะความคมชัดมันจะได้แล้วแต่กล้องนะฮะผมพยายามที่จะตั้งกล้อง Sony ตัวนี้นะฮะ A7 Mark III ให้มีรายละเอียดสูงๆนะแต่รอบนี้ไม่ผ่าน chroma key นะฮะเพราะว่าจากที่ช็อปของ Sony บอกว่ามันเป็นปัญหามันเป็นข้อด้อยของ Sony นะฮะที่เอามาใช้ในการไลฟ์นะฮะหรือมาทำการ chroma key นะฮะเจาะทะลุฉากหลังนี่มันมีปัญหา นะครับโอ้ผมก็เลยว่าโอ้โหลำบากก็ตอนแรกผมไปซื้อนี่นะฮะโซนี่เขาบอกว่าการถ่ายวิดีโอนี่มันสุดยอดแล้วมันติด1 ใน 5ของระดับนะฮะกล้องโดยทั่วไปแล้วมันดีมากๆนะฮะก็ดีจริงๆครับผมไปถ่ายกลางคืนนี่ noise แทบไม่มีเลยนะปรับ ISO เป็นแบบ ฟาดไปแบบหลายหมื่นเลยฮะนะฮะแล้วมันได้สูงสุดถึง 200,000 เลยนะฮะ ISO นะผมเคยไปถ่ายกลางคืนแล้วปรากฏว่าปรับ ISO อยู่ประมาณแสนกว่านะฮะไม่มี noise ด้วยนะฮะถือว่าดีมากๆเลยแต่ต้องปรับพวก speed shutter นิดนึงนะครับทีนี้นะฮะโอเคอินเทอร์เน็ตผมวิ่งอยู่ที่นะฮะ245นะฮะหรือ200 เมกะบิต per second นะครับตรงนี้ถือว่าโอเคนะฮะถ้าเราจะ stream bitrate สูงๆอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังฮะเวลาที่เรามีอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่นะฮะอย่าไปคำนวณ bitrate อยู่ที่นะครับ เช่นเรามี200 เมกเราจะไปคำนวณ bitrate 20,000 เลยอย่างนี้ไม่ได้นะฮะเราต้องลดลงมาด้วยนะพยายามใช้นะครับ bitrate จริงๆนะฮะลดลงมาอยู่ที่ 20% หรือใช้ bitrate อยู่ที่มัน 60-80% นะในการคำนวณนะครับทีนี้แหละครับเราก็ต้องมาดูประสิทธิภาพเครื่องด้วยว่าเครื่องเรานี่ไหวหรือเปล่านะฮะตอนนี้ผมบอกเลยว่า CPU ผมวิ่งอยู่ที่ 24% นะถือว่ายังไม่หนักเท่าไหร่นะฮะแต่ฮาร์ดดิสก์ผมก็กินเร็วมาก นะเพราะว่าผมทำการ setup นะครับทำการ setup แบบเยอะมากเลยนะฮะตอนนี้โอ้โหเริ่มมีอาการค้างฮะโอเค นะฮะ ก็พยายามที่จะตั้งให้ output สูงที่สุดนะฮะแล้วก็คือสูงของ OBS นะฮะ OBS Studio เนี่ยนะมันก็ถือว่าเป็นของฟรีฮะ มันอัดได้สูงสุดจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ 1080p นะฮะแล้วก็มันอยู่ที่ว่าเราจะปรับนะฮะ bitrate เท่าไหร่นะแล้วก็ rate control เป็นอะไรอย่างตรงนี้ผมปรับมาเป็น CBR เพราะว่าไมโครโฟนผมไม่ค่อยดี นะผมก็เลย ไม่ใส่ใจแล้วว่านะฮะว่าเราจะทำให้เสียงมันดีมากแค่ไหน แต่ว่าไมโครโฟนผมเป็น small talk นะแล้วก็ผ่านตัว audio interface นะครับ นิดนึงนะฮะก็สามารถที่จะ control เสียง control อะไรได้ อะไรประมาณนี้แค่นั้นเอามาเสริมแต่ก็ไม่ได้ดีฮะผมก็เลยตั้งมาเป็น CBR นะ Rate Control แต่ถ้านะฮะเรามีไมโครโฟนที่ดีๆนะมีชุดเครื่องเสียงมิกเซอร์ดีๆนะฮะเราก็ปรับเป็น VBR ได้นะมันจะได้แบบไปปรับคุณภาพปรับ control นะให้มันขึ้นลงตามผู้ชมได้นะฮะก็คือ VBR เนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถที่จะนะปล่อยสัญญาณสูงไปพอคนที่เข้าชมปั๊บรับสัญญาณสูงมากไม่ได้ 1080p ไม่ถึงเราก็ลดระดับลงมาได้นะครับนะฮะตรงนี้ก็คือมันเป็น bitrate ที่สามารถปรับขึ้นลงได้นั่นเอง มีการปรับเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับโอเค นี่คือส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็นะในส่วนของ preset ผมก็ตั้งให้ CPU ประมวลผลอยู่ที่ quality นะไม่ถึงกับช้ามากจนเกินไปนะถ้าเกิดใคร CPU เหลือเฟือนะครับก็อัดเข้าไปอีกนะตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปดู CPU ก่อนว่าเหลือเฟือไหม นะผมจะดูที่ status ก่อน นะ status ผม 30%แล้วฮะ CPU ผม 30% แต่เพื่อความชัวร์ครับเราต้องไปกดดูนะฮะ โอ้ผมลืมให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมเปิดไปที่หน้าจอในส่วนของนี่ดีกว่าจะได้เห็นชัดเจนนี่ฮะ status ผมครับ นี่เลยนะฮะ status ผมตอนนี้นะครับก็ถือได้ว่า นะ CPU นะใช้ไป 23% นะครับถ้าจะให้เห็นชัดเจนจริงๆนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดที่ Task Manager ดูกันหน่อยนะฮะ Task Manager ครับ อึ๊บขึ้นมาฮะเราต้องดึงมันขึ้นมาให้ได้ฮะบางทีอย่างว่าครับ CPU ผมไม่ได้สูงนะฮะเป็น Ryzen 7 นะฮะอยู่ที่ 2.3 GHz นะฮะตรงนี้ผมพยายามที่จะทดสอบให้ ตัวผมนะฮะให้ดูคมชัดมากที่สุดแล้วก็ให้มีลักษณะที่ไม่แตกระยิบระยับนะฮะเวลาผม ใช้ chroma key แล้วปรากฏว่าผมมันจะระยิบระยับเป็นยิบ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 นะฮะแล้วก็ในส่วนลายเส้นอื่นๆนี่นะฮะมันก็พอได้ นะฮะแต่ว่ามันกิน green screen ได้ไม่เต็มที่นะครับตรงนี้ก็นะครับพยายามที่จะปรับเซตกล้องให้นะครับมีคุณสมบัติให้มันดีขึ้นว่าจะเป็นการปรับตัวฟังก์ชันต่างๆนะฮะเป็น speed shutter นะเป็นค่านะครับ รูรับแสงต่างๆนะฮะก็เดี๋ยวจะลองคอมเมนต์กันเอาไว้นะฮะตอนนี้ CPU ผมโหดเกินแล้วฮะ CPU ผมไปเยอะเกินแล้วนะฮะประมวลผลหนักขนาดนี้ฮะ GPU ก็หนักด้วยนะ GPU เป็น GTX นะฮะโหวิ่ง 100% เลยผมว่ามันเกินไปแล้วนะฮะในสภาพอากาศด้วยนะตรงนี้ก็ถือได้ว่าอุณหภูมิในห้องตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณโอ้โหสูงพอสมควรเลย นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับอาจจะไม่นานครับตรงนี้ผมมาแนะนำจุดเริ่มต้นก็คือเราเช็คความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อเอาไว้ใช้ในการคำนวณ bitrate นะครับตรงนี้ผมตั้ง bitrate เอาไว้ที่ 14,000 ในการ stream แล้วผมที่สำคัญคือผม record ไปด้วยนะครับในการ record ของผมก็คือผมพยายาม record ให้มันนะฮะให้มันได้คุณภาพ นะครับ คุณภาพที่ผมว่าก็คือผมจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรให้มันตรงตามวัตถุประสงค์นะฮะก็คือ Output ของผมเนี่ยตั้งตัว Record เอาไว้นะฮะเป็น Type Standard นะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะให้มันนะมีค่าในการเลือกหลากหลาย ถ้าเกิดเราไปตั้งเป็น FF MPEG พวกนี้มันก็จะใช้กับบน Windows โดยเฉพาะนะฮะทีนี้ในตัว Format นะฮะ ปกติผมก็จะตั้งเป็น MKV แต่ด้วยความที่ว่าเราต้องการ รายละเอียดนะฮะของตัว bitrate เยอะๆ เพราะผมสังเกตดูแล้วว่าเวลาเรา record กล้องเนี่ยหรือว่าเราใช้กล้องธรรมดานะฮะกล้องโซนี่ไปถ่ายงานไปถ่ายอะไรก็ตามพูดง่ายๆคือถ่ายเป็น footage นะ มันจะได้ bitrate อยู่ที่ประมาณ10,000 up 14,000 16,000 20,000 แล้วมันออกมาดูดี 4K นี่คือสวยเลย นะฮะแล้วก็ frame rate เนี่ยก็ตั้งอยู่ที่มัน60นะฮะ นะครับประมาณนั้นแล้วภาพเวลาผมมาตัดต่อ Premiere เนี่ยมันออกมาดูดีผมอัพขึ้นไปบน YouTube มันดูดีมากแต่พอเวลาผมมา stream แล้วผมรู้สึกว่ามันยังไม่ดีที่ตัวบุคคลแต่ตัวหนังสือนี่ชัด นะฮะรายละเอียดตัวหนังสือ background ต่างๆดูดีละ นะฮะตรงนี้ก็คือนะฮะเราก็เลยต้องมาเน้นที่ตัวบุคคลบ้างทีนี้นะโดยผมก็เลยมา record ด้วย นะฮะ record ตรงนี้ผมก็เลยตั้งเป็น MP4 เน้น bitrate อัดเข้าไปอีกนะฮะเป็น CBR นะฮะผมตั้งเป็น CBR นะฮะทำไมต้องตั้งเป็น CBR นะครับเพราะว่านะฮะเสียงผมไม่ดีเหมือนเดิมนะฮะปกติผมจะตั้งเป็น CQP นะเพื่อให้มันนะครับไป balance กันกับตัวไฟล์ MKV พอเราตั้ง MKV ปั๊บ นะครับมันจะไม่เน้นไปที่ bitrate มันจะได้ภาพที่ส่งมาจากกล้องได้ภาพจากหน้าจอนะครับอย่างที่เป็นอยู่เลยนะหน้าจอเรานะฮะ ไซส์ขนาดไหนความละเอียดขนาดไหนมันก็ออกมาอย่างนั้นแต่ด้วยความที่ว่างานนี้ผมขออัดรายละเอียดเข้าไปอีกนะถึงแม้ว่ามันจะ loss นะมันจะ lossy ด้วย คุณสมบัติของ MP4 แต่ นะฮะเพื่อให้การแสดงผลนะฮะบนอุปกรณ์ของผู้ชมเนี่ยดีที่สุด นะด้วยความที่ว่าถ้าเกิดเราไปแสดงผลแบบเป็นมาตรฐานคือ H264 เนี่ย นะฮะ H264 ก็คือมันสนับสนุน MP4 อยู่แล้วและอุปกรณ์ทุกชิ้นสามารถรองรับ H264 หรือ MP4 ได้อย่างชัดเจนที่สุดในปัจจุบันแต่ถ้าเราเอา MKV ไปใช้ในการตัดต่อหรือว่าไปส่งไปให้เพื่อนนะมันจะไม่ drop คุณภาพส่งไปให้เพื่อนคนนั้นคนนี้นะใช้ในงานต่างๆอีกนะมันก็จะดีขึ้นนะครับประมาณนี้ ความหมายผมก็คือพยายามเลือกคุณสมบัติให้ตรงตามวัตถุประสงค์นั่นเองนะงานนี้ผมขอดึงออกมานะครับเพื่อเอาไปตัดต่อบน Premiere นะครับ แล้วก็ stream ขึ้นไปให้ได้ดีที่สุดนะแต่ก็ต้องรักษาคุณภาพของตัว CPU นิดนึง นะ CPU ที่ใช้อยู่บน OBS นั้นอยู่ที่ประมาณ 27% นะแต่ว่า CPU ที่ผมเช็คเมื่อสักครู่นี้มันไปกินอะไรบ้างเราต้องไปดูด้วยนะฮะจุดไหนที่แบบพอปิดได้แล้วก็ปิดจุดไหนที่พอ run ต่อได้แล้วก็ run นี่คือจุดสำคัญครับ ปกติผมจะไม่นะฮะใช้กราฟิกสูงๆบนเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวจะใช้ไปต่อพ่วง แล้วก็ผ่านตัว ATEM Mini Pro นะผ่านตัว ATEM เพื่อส่งสัญญาณจากเครื่องที่1นะมาสู่เครื่องที่2นะฮะแล้วก็ส่งสัญญาณมาแต่ละช่องสัญญาณเข้ามาที่เครื่องตัว stream นะเพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์ที่ stream ผมจะมีคุณสมบัติสูงหน่อย นะครับปกติผมตัวนี้ผมก็เอาไว้ใช้ design layout นะครับอีกเครื่องนึงก็ไว้ design layout แล้วก็ส่งภาพมา แล้วก็สวิตช์ด้วย ตัว ATEM นะครับ นี่ครับโอ้โหแบบหน้าจอที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับถือว่า ถ้ายัง stream อีกสักหน่อยพังเจ๊งครับมีเจ๊งนะฮะ ฮะ ก็ถือว่า memory ยังน้อยเดี๋ยวต้องอัด memory เข้าไปอีกนะต้องไปเพิ่มนะครับแต่ทีนี้ต้องไปดูกันครับผมไม่แน่ใจว่าเครื่องตัวนี้มันมีสล็อตสำหรับเพิ่มแรมได้อีกหรือเปล่านะกลัวเหมือน นะครับทีมงานนะฮะหรือว่าคุณอาร์มนะฮะคุณอาร์มไป ซื้อเครื่องคอมมานะโดนร้านหลอกมาครับว่าสามารถอัปเกรดแรมได้พอปรากฏว่าถอดออกมามันมีสล็อตเดียวนะฮะมันเป็น onboard ไปเลยนะฮะแรมบางตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมไปเพิ่มแรมเพิ่มอีกสัก8 จิกให้เป็น16มันจะได้ทำให้การแสดงผลหรือการเปิดงานต่างๆได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับเห็นไหมครับฮาร์ดดิสก์ไม่มีประโยชน์นะฮะตอนนี้ฮาร์ดดิสก์ผมเป็น SSD นะฮะ มันก็แค่ทำงานแค่ช่วงหนึ่งนะไม่ได้มีผลต่อการแสดงผลต่อการแบบโอ้ไปทำให้แบบประสิทธิภาพของภาพดีขึ้นหรือว่าการโอนถ่ายข้อมูลนั้นเร็วขึ้นในช่วงเวลานั้นๆนะฮะมันจะไปจบตอนที่มันนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเราจะโอนย้ายข้อมูลตอนนั้นแหละฮะ ฮาร์ดดิสก์มันถึงจะมีส่วนสำคัญตอนนี้ GPU ผมจะระเบิดแล้วมั้งครับเนี่ยโอเคครับถ้าไงเดี๋ยวมีประมาณนี้ก่อนนี่คือวิธีการเช็คประสิทธิภาพอีกแนวหนึ่งในอีกวัตถุประสงค์หนึ่ง นะฮะโอเคครับสรุปตรงนี้ก็คือผมพยายามที่จะเน้นนะฮะตัวนะครับ output นะครับตัววิดีโอนะครับโดยอัดไปที่ bitrate คำนวณจากความไวของอินเทอร์เน็ตนะอินเทอร์เน็ตผมวิ่งอยู่200 เมกผมก็คำนวณไว้เลยว่าไม่ควรเกิน 16,000 แต่ผมตั้งแค่ 14,000 พอกำลังดี นะฮะสังเกตเข้าไปเช็คดูที่ YouTube น่าจะนะฮะ รอบนี้น่าจะทำให้หน้านะฮะ ไม่ถึงกับรีบยับและบางครั้งผมจะไม่ใช้กล้อง Sony A7 นะฮะพอดีเลนส์เป็นเลนส์ kit นะฮะไม่ใช่เป็นเลนส์ fix ที่แบบจะเนียนให้เลยนะถ้ามีเงินก็ต้องไปซื้อเลนส์ fix มานะฮะ f 1.8 อย่างเงี้ยให้มันเนียนสวยกิ๊บไปเลยน่าจะดีขึ้นนะฮะโอเคครับ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมก็ต้องเข้าไปเช็คเรื่องเสียงหน่อยเพราะว่าตรงนี้ใช้ Small Talk ในการอัดเสียง นะครับ นะฮะก็ยังไม่แน่ใจว่าจะออกมาดีแค่ไหนนะครับตรงนี้นะฮะ แต่ว่าถือได้ว่าเราโชคดีที่อินเทอร์เน็ตนะวิ่งอยู่ที่นะ200 เมกก็เลยทำให้ผมเห็นไหมฮะค่าตัว stream นะฮะผม delay ที่10 วินะครับแล้วก็นะฮะอินเทอร์เน็ตในการรับส่งนี่ถือว่าโอเคเลยนะฮะ bitrate 14,000วิ่งขึ้นวิ่งลงจับสภาพได้น่าจะไม่สะดุด น่าจะไม่ถึงกับสะดุดแล้วก็ speed shutter ผมตั้งอยู่ที่120นะฮะก็ไม่ถึงกับ delay จนน่าเกลียดจนเกินไป โอเคครับยังไงเครื่องนี้ก็คงจะ stream ได้ไม่เกินชั่วโมง นะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับงานค่ายสานฝันฉันอยากเป็นพยาบาลนะของมหาลัยราชธานีนะครับตรงนี้ก็เรียกได้ว่านะครับ การเจาะ green screen ไม่เหมาะสำหรับกล้องโซนี่แล้วครับนอกจากว่าเราจะเปลี่ยนเลนเป็นเลนนะครับที่มีค่า f นะครับต่ำๆหน่อยจะได้เนียนนะฮะไม่งั้นมันจะระยิบระยับเลยฮะยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ครับยังไงเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ตอนกลางคืนอยู่เกี่ยวกับคำถามของผู้เข้าอบรมไปนะฮะต้องการที่จะทำนะฮะ การ stream หรือการ record บนหน้าจอแบบ1:1ของ Facebook นะฮะก็คือมีการกลับทางเลยจาก 16:9 ให้กลายเป็น 9:16 แล้วก็ใส่บาร์บนบาร์ล่าง นะตรงนี้ไม่ได้ยากครับ มันมีวิธีการซึ่ง OBS ในเวอร์ชัน26 ขึ้นไป สามารถปรับตัวสเกลได้ง่ายๆแต่ตอนเย็นเจอกันนะฮะ ภาคค่ำนะฮะยังไงวันนี้ขอบคุณมากมายครับยังไงเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ